สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel แอดจะนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับนะครับความประหลาดของต้นกล้วยมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย แอดได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับต้นกล้วยประหลาดต้นนี้นะครับ ยังไม่โผล่ดินนะครับ ออกลูกแล้ว และมีข้อความนะครับเป็นภาษาอีสานแล้วแอดจะอ่านให้ดูเลยนะครับ มีข้อความว่านะครับ จังแมนเพิ่นสิฟ้าวไปหยัง เพิ่งเกิดมาก็ฟ้าวคักฟ้าวแน่ ยังบ่ทันได้พ้นจากดินเลยก็มีลูกละแล้ว ครับนี่ก็เป็นข้อมูลดังกล่าวนะครับ ที่แอดได้รับมานะครับ แอดก็เอามาให้นะท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ ครับต้นกล้วยประหลาดต้นนี้นะครับ ที่ออกลูกต้นยังไม่พ้นดินนะครับ แอดก็เพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากนะครับคลิปเด็ดข่าวดัง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอด แอดก็จะหาข่าวสารเรื่องราวต่างๆ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ